สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน map ที่ชื่อว่า New Escape the Evil Princess Obby นะครับ คือเป็น map เจ้าหญิงนะครับ แล้วเป็น obby ครับ เราต้องมาหนีออกจากปราสาทเจ้าหญิงแห่งนี้ ซึ่งเรายังไม่ได้เข้าไปเลยนะทุกคน แต่ว่ามีอะไรขายเยอะนะแบบนี้ดี แบบนี้ดี ถ้าเราคลิกเสื้อได้ไหม ได้ โอ้14 Robux ไม่มีตังค์ อย่าพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เรามากระโดดกันเลยดีกว่าปึ๊บปึ๊บนี่ผ่านสบายๆเลยด่านแรก ปึ๊บ สบายๆแต่ก็ จะกระโดดรับทำไมเนี่ย มาด่านแรกก็ตายเลยทุกคน ต้องกระโดดแบบ ค่อยเป็นค่อยๆไป หามุมดีก่อนปึ๊บ มุม มุม โอเค เข้าไปในปราสาทเจ้าหญิงเลยดีกว่าปึ๊บ อุ้ย อะไรเนี่ย ทำหน้าดีใจเชียวนะ เจ้าหญิง เจ้าหญิงหรือว่าลูกเจ้าหญิงกันแน่เนี่ย ปึ๊บ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปปึ๊บ โอ้ โดนดูดเข้าไปในปากอีกแล้ว นี่เริ่มต้นเองนะโดนดูดเลยเหรอ ไป ปึ๊บ โอ้ เอือ โอ้ย ปึ๊บ ผ่านไป ปึ๊บ อย่ากระเด้ง อย่ากระเด้งกลับ เออ โอเค ปึ๊บ โอ้โห นี่ กาด มากินอะไรเข้าไปบ้างเนี่ย อุ๊ย มีฟันร่วงด้วย นี่คือกระดูก กระดูกอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน หลัง หรือว่าซี่โครง ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นซี่โครงมั้ง อุ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย ตื่นเต้น โอเค เข้าไปเลย ตื่นเต้น อุ้ย ออกมาแล้ว เราต้องไปไหนเนี่ย ไปตรงนี้เหรอ มันมีท่ออยู่ เอาไงดี นี่คืออะไร checkpoint เหรอ ให้เราไปทางนี้ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆไป ค่อยๆไป แล้วก็มุดเข้าไปในท่อเลย ย่องย่อง ย่อง เฮ้ยลงทำไมไม่ได้ทำไมลงไม่ได้อะ เอ้าลงได้แล้ว อู้ นี่มันแมงมุมเนี่ย แล้วจะรู้ได้ไงว่าแมงมุมอยู่ตรงไหนกระโดดข้ามมาเลยนี่เจ๋ง อันนี้คืออะไรประตูมันล็อกอยู่เหรอ แล้วไปยังไงอะ ไปอย่าบอกนะว่าไปเอากุญแจตรงนี้เหรอ อ๋อนี่ไงกุญแจหยิบได้แล้ว เอาไปเปิดประตูตรงเมื่อกี้อ่ะทุกคน อ้าว ปึ๊บไขกุญแจเรียบร้อยแล้ว กระโดดลง อ้าว ใจนึกว่าจะตกน้ำซะแล้ว เป็นร่องเลย อะไรเนี่ย อู้ อู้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  โอ้ยเกือบเกือบเกือบเอ้ยเกือบแล้ว ลงไป ไปเจออะไรไปเจออะไรอุ้ย เอ้ยกระโดดได้ไหมกระโดดกระโดดกระโดดปึ๊บกระโดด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 มันจะกระโดดไปยังไงปึ๊บลงล่องไปเลย เอ้า ไปไหนต่อ อุ้ย อันนี้ต้องคอยหลบดาบนะคะทุกคนคอยหลบดาบ คอยหลบดาบดูทิศทางดาบดีๆด้วย พูดให้คนอื่นจะแย่ซะเองนี่แหละ ปึ๊บ ปึ๊บโอเครอด ต่อไปไปทางไหน ต่อไปไปทางนี้ค่ะทุกคนไปทางนี้ ปึ๊บ มาแล้วมาแล้ว ปึ๊บโดดเอ้า โอ้ยกระโดดพลาดอีก ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคอันนี้คืออะไร ให้เราอยู่บนนี้เหรอ เอ้าไม่เห็นได้เลยอย่าบอกนะว่าเข้าไปตรงเนี้ย เฮ้ย โกงเกม มันโกงเกมได้อะทำไม ทุกคนไม่มาตรงนี้กันนะทุกคนมีความซื่อสัตย์ทุกคนแต่เราโกงเกมไงเพราะเราไปไม่ได้ โกงเกม โกงเกมแทนจะแย่ซะเองนี่แหละปึ๊บไปเลยไปแล้ว เรียบร้อย เจออะไร อุ้ย ไปยังไงอะทุกคนเดี๋ยวนะ อ๋อต้องรอเรือไปก่อนแล้วต้องยืนชิดเนี่ยเหรอ เออ เรากระโดดไปถึงเลยทุกคน รอเรือไปรอเรือไปก่อน เรือเมื่อไหร่จะไปเนี่ย จะขับเข้าไปชนเหรอเนี่ย เรือไปแล้ว เรือมาแล้ว เรือมาแล้ว เออ เรือ เฮือในที่สุดก็ขึ้นเรือมาได้สักที หลังจากที่เราหาวิธีขึ้นมานานคือผมอะหาวิธีขึ้นมานานมากจริงๆ หาวิธีขึ้นมานานมากเอ๊ะ ถ้าเรากระโดดไม่ถึงเราจะทำยังไงดี อ้าว ต้องกระโดดตรงริมทุกคน งงงหมดเลย กว่าจะมาถึงแล้วเนี่ย อุ๊ย อันนี้ต้องไปตรงนี้ อุ๊ยมีแสงเลเซอร์ด้วย ต้องคอยหลบแสงเลเซอร์ แล้วอันนี้ก็มีน้ำสารเคมี โอ้โห มีดาบแทงเข้ามาอีก อุ้ย เก้าอี้พิษ ตรงนี้ หยิบกุญแจมา กุญแจ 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 เปิดไหนเนี่ย กุญแจ เปิดตรงนี้ อื้อไขโอ้มีเต็มเลยเนี่ย เราพลาดทีหนึ่งนี่ ต้องกลับไปไขใหม่เลยนะทุกคน อย่าพูดแล้วอย่าพลาดเด้อ โอเค checkpoint checkpoint เออดีนะเช็คมีนะมีจุด checkpoint ไม่งั้นต้องกลับไปเริ่มใหม่แน่ๆปึ๊บ ต้องหามุมดิดโดดดีๆ เอ้า โอ้ย ตาย ตาย โอ้ my god หรือว่าต้องเอามุมสูงทุกคนปึ๊บ มุมสูงได้ มุมสูงได้ปึ๊บ เราต้องตรงนี้เหรอทุกคนปึ๊บทะลุแสงเข้าไปเลย เอ้าถึงเส้นชัยทุกคน เย้ คือบอกว่าอะไรทุกคนไม่เข้าใจคือเราอะใช่ไหมเราไขกุญแจได้แล้วทะลุเข้ามาแสงอะทุกคน แล้วเราก็มาโผล่เส้นชัยเฉยทุกคน คืออะไร ของเรามันก็จะมีแค่พรมวิเศษตรงนี้เท่านั้นนะทุกคน แล้วก็จะมี map อื่นของผู้สร้างนะฮะ อีกโอ้โหอันนี้เป็นสายลับด้วย อันนี้เป็นคล้ายๆกับคริสต์มาสนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้กันนะคะ บ๊ายบาย